สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้ก็มาในแบบว่าบรรยากาศ มืดนี่มันก็เย็นแล้วนะคะ6:40แล้วนะคะ ลูกค้าคนไหนที่มาดูน้องฝนนะคะ ดูย้อนหลังนะ <laughs> ดูคลิปย้อนหลังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้น้องฝนพามาชมอะไรนะ วันนี้น้องฝนพามาชมรถเก๋งนะคะ ไม่ว่าจะเก๋งอีโคคาร์เก๋งขนาดกลางนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็คอมเมนต์มาสอบถามน้องฝนได้นะคะ ใครสนใจคันไหนพิมพ์รายละเอียด เบอร์โทรเดี๋ยวน้องฝนโทรกลับ ใครที่ดู YouTube น้องฝนอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อคลิปต่อไปลูกค้าก็เห็นน้องฝนเป็นคนแรกเลยนะคะ มาเริ่มกันดีกว่า รีวิวรถ ไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ เพราะว่ากุญแจเขาเก็บแล้ว <laughs> ไม่ได้เปิดให้ดูนะคะคันนี้เลยนะคะ มาตั้งแต่ที่ราคาต่ำสุดของร้านเลยนะคะคันนี้ ซูซูกิเซียสนะคะ ใช่ไหม ปี 2017 ราคาแค่ 257,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่อง 1.2 GLX นะคะ คันนี้ผ่อนแค่ 4,000 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้า คนไหนที่อยากได้รถผ่อนน้อยๆ รถอีโคคาร์ขนาดเล็ก น้องฝนแนะนำเลยนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาสบายกระเป๋างบน้อยออกรถได้นะคะ ไม่ต้องกังวลในส่วนของเรื่องการออกรถนะคะ ลูกค้าตั้งงบการออกรถไว้เท่าไหร่ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ มาต่อคันต่อไปเลย Mitsubishi Attrage 1.2 GLX ปี 2019 ราคาเพียง 289,000 บาทเท่านั้น เป็นสีขาวรูปทรงโฉบเฉี่ยว ขับทะมัดทะแมง ขับในเมืองขับง่ายสะดวกสบาย คือซิกแซกได้อะน้องฝนแนะนำเลยนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กเลยค่ะ ขับ ง่ายสะดวกสบาย มา ต่อ คันนี้เลยนะคะ สีดำ นานๆเข้ามาครั้งหนึ่งสีหายากมิตซูบิชิ แอคทราปี 1.2 GLX ปี 2018 ราคาเพียง 269,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า คันนี้สวยนะคะ สีดำสีหายากมาพร้อมกับรูปทรงแบบรูปทรงเล็กกระทัดรัดนะคะ ขับในเมืองก็ขับง่ายสะดวกสบาย มาต่อในส่วนของ ขยับไซส์ขึ้นมาสักนิดหนึ่งเครื่อง 1.5 นะคะ Honda แบรนด์ทางร้านก็มี Honda เข้ามานะคะ Honda City 1.5 SV Plus ตัวท็อปสุดเลยนะคะ SV Plus ก็คือท็อปสุด ปี 2018 ราคาเพียง 398,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้เลยนะคะ สีดำรูปทรงโฉบเฉี่ยวมาก สไตล์วัยรุ่นนะคะ ที่อยากได้รถซิตี้นะคะ Honda City ทางร้านก็มีตอนนี้มีทั้งสีดำสีขาวนะคะ สีบรอนซ์ก็มีค่ะ คันนี้เลยปี 2017 สีบรอนซ์นะคะ ราคาเพียง 398,000 บาทเท่านั้นสีบรอนซ์นะคะ คันนี้ก็จะปีต่ำลงมาสักนิดหนึ่งอ่ะขยับไซส์ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเลยนะคะลูกค้า คันนี้นะคะเป็น Honda Toyota นะคะ ขออภัยด้วยตอน Toyota Altis 1.6G ปี 2018 ราคาเพียง 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ Honda Altis นะคะ หันราคาลดล้างสต็อกมากกว่า 40,000 50,000 เลยนะคะ ลูกค้า ตอนนี้ที่ร้านมีทั้งสีดำสีบรอนซ์แล้วก็สีขาว สีขาวยังไม่มีเข้า สีเกมติกก็ออกไปแล้ว สีขาวก็ออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือสีดำกับสีบรอนซ์แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวน้องฝนหาให้ได้นะคะ สีบรอนซ์คันนี้ก็ยังว่างอยู่ปี 2018 ราคาเพียง 398,000 บาทนะคะ ลูกค้า ให้ชมกันแบบรอบร้านเลย ชมแบบ รายละเอียดรอบร้านว่ามีรถอะไรเข้ามาบ้าง รายละเอียดแบบไหน รถที่เสรีไทยมีแบบไหนบ้างนะคะ นี่นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 ราคาเพียง 49,000 บาทเท่านั้น Toyota Altis 1.6G ปี 2019 ราคา 49,000 บาท ให้ดูเลยบรรยากาศตอนเย็นคึกคืนคนเลิกงานกันแล้วนะคะ แต่ทุกคนยังขายรถอยู่นะคะ ทำงานให้แบบว่า ถึกและบึกบึนนะคะ ปี 2017 Honda Vios เอ้ย Toyota Vios ถ่ายพูดมั่วหมดแล้วหิวข้าว Toyota Vios 1.5J นะคะ ปี 2017 ราคาเพียง 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Vios 1.5e ปี 2018 ราคาเพียง 359,000 บาทนะคะ ลูกค้า ตอนเนี้ยข้างในรถอ่ะมันเปิดไม่ได้นะคะน้ำฝนให้ดูแค่ภายนอกแล้วก็รายละเอียดปีราคานะคะ ลูกค้า คันนี้ Toyota Vios สีเทาดำปี 2020 ปีใหม่ขึ้นมาสักนิดหนึ่งราคาเพียง 379,000 บาทนะคะ คันนี้ Toyota Yaris จำ ใครที่อยากได้ Yaris นะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้พิมพ์มาได้ <laughs> ตอนนี้ราคาก็คือมีหลายราคาแล้วก็ มีสต็อกเป็นรุ่นสปอร์ตก็มีนะคะ รุ่นท็อปก็มีนะคะ 5 ประตู 4 ประตู ตอนนี้ทางร้านก็มีนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อยากได้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ จองเพียง 888 บาทค่ะ ฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโล แล้วก็มีช่วยผ่อนได้ถึง 5 เดือนเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็มี ใกล้จะหมดแล้วด้วย มีนะ แต่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามน้ำฝนได้นะคะ โทรเลย 081 093 2445 081 093 2445 นะคะ สนใจอยากทราบรายละเอียดการออกรถ รุ่นไหนผ่อนเท่าไหร่ ประวัติแบบนี้สามารถออกรถได้ไหม ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้ หรือลูกค้าตั้งงบในการออกรถไว้หมื่น20,000 30,000ออกได้ไหม สามารถสอบถามคอมเมนต์มาหรือโทรหาน้องฝน ขอย้ำเบอร์กันสักนิดหนึ่ง 0810932445 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ โทรมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ